สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับวันนี้อยู่กับจานออครับวันนี้เอ้า เดินไม่ได้นะครับคันนี้ เดินนิดหน่อยนี่โอ้โหน้ำมันตัวเดินนี่ไหลกันยาวเลยครับ เพราะว่าเป็นซีลหัวใจครับรั่ว เดินนี่ไหล ไหลเยอะเลย โอ้ย โอ้ โห เจ้าเนี่ยเฮ็ดอหย่าง <laughs> เดี๋ยวลงก่อนไหมว่าอยู่นะ <laughs> อยู่ไม่ได้นะ นี่ครับเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา สระลูกนี้ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยังไม่ทราบว่าสระลูกนี้จะเอาลึกแค่ไหนนะจะเอาลึกแค่ไหน ผมว่าน่าจะเอาลึกๆเลยแหละสระลูกนี้ครับ อีกฝั่งนู้นก็ สระลูกนู้นลูกทางเนี้ยก็จะเอาประมาณสี่เมตรครับ จานเวียงมาแล้ว อยู่กับงานเหมาอีกแล้วครับ รัว จารอ๋อจัดหนักเลยครับงานนี้ ยื่นสุดมือ แกขับไม่นุนแท็กเลยนะฝีมือครับ <laughs> ไม่โยกเยกกันเลยทีเดียวดูอะ <laughs> ดงเดงดงเดงดงเดง แต่ขับนิ่มครับ ขนาดโยกเยกนะแกยังขับได้เลย ผมนี่ไปว่าเป็นดอก เปลี่ยนทางบ้างเว้ย ตรงนี้แหละ ปวดทางนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ฟ้าไปใส่ ยังไม่เต็มเลย โอ้ ไปใส่นะ ถอยใหม่บ่ ยังมาเต็มเลย ถอยไปใหม่ถอยไปใหม่ โอ้โหผู้รับเหมามาอีกแล้ว บ่ายสองนี้จะมีนัดไหมเนี่ย <laughs> นู่นครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะ ฝนตกทุกวันครับ ทำงานลำบาก ทำงานลำบากมากเลย เมื่อคืนก็ฝนตกครับ ตอนเช้าก็มาทำงานก็วิ่งได้ครับ มาทำทางเสร็จก็วิ่งได้ นี่ต้องใส่เยอะๆ ปาด จวด แจ๋ว ไป มา เออขึ้นไหวบ่ ไหวอยู่ไหวอยู่ เออ บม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  เสียงท่อไหม เท่เลยวะ นี่ครับ แต่เราก็จะลงไปเอาข้างล่างอีก ถ้าฝนมาเราต้องได้สูบน้ำอีกแน่นอน อ่ะ เสียดีมาแล้วครับ โอ้ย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 เบาๆลูกพี่เบาๆเบาๆ รั่ว จัดหนักจัดเต็มไปเลยลูกพี่ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสระฝั่งนู้นกัน ยังไม่ไปไหนเลยครับสระฝั่งนี้ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็หมดสระนั้นปุ๊บเราก็จะมาเอาสระนี้ต่อ เอาให้เสร็จเลย วิ่งทั้งปีเลยครับ เสร็จสระนี้ไปต่อสายสองอีกหลังลงน้ำแข็งอีก นี่เห็นนะ นี่ทางตรงนั้นเขาก็กำลัง ทำทางน้ำไว้ครับฝนตกมาก็จะไหลเข้า ก็ลงบ่อนี่ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ